ส่วนคดีของบริษัทไร่ส้มของผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ซึ่งมีการยักยอกค่าโฆษณาของช่อง 9 อสมทไปวันนี้อัยการได้นำตัวผู้ต้องหาในคดีส่งฟ้องศาลแล้วนะครับ โดยพนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 2 ได้นำตัวนายสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มจำกัดพร้อมพวกที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมสนับสนุนการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดต่อพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานรัฐพุทธศักราช 2502 และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาจากกรณีที่บริษัทไร่ส้มกระทำการโฆษณาเกินเวลาขณะจัดทำรายการคุยคุ้ยข่าวซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 อสมทช่วงระหว่างปี 2548 ถึง 2549 โดยที่ไม่ชำระค่าโฆษณาเกินเวลาให้กับบริษัทอสมทจำกัดเป็นเงินรวมกันกว่า 138 ล้านบาท ศาลได้ประทับรับฟ้องพร้อมสอบคำให้การซึ่งนายสรยุทธ์ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหารวมถึงได้ยื่นหลักทรัพย์จำนวน 200,000 บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวไปซึ่งศาลก็อนุญาตตามคำขอและนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ 27 เมษายนขณะที่นายสรยุทธ์เองก็เปิดเผยว่าหลังจากนี้ขอให้เป็นเรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกระบวนการต่อไป